สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำทีมทีมหนึ่งที่ใช้ตัวละครสี่ดาวล้วน และสามารถจะนำมาเล่นเล่นๆเพื่อจบ Abyss กันได้นะครับ นั่นก็คือทีม Freeze Hyperbloom นั่นเอง ในทีมจะประกอบไปด้วยตัวอะไรกันบ้าง และวิธีการเล่นจะเป็นประมาณไหน ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง หลักการและเบื้องหลังการสร้างทีมของผม ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มกันกับสิ่งที่ผมคิดก่อนที่จะมาเป็นทีมนี้กันนะครับ เพื่อนๆก็คงรู้อยู่แล้วว่าทีม Hyperbloom ปัจจุบันเนี่ยเป็นทีมที่ meta เพราะตัว Reaction นี้ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะใช้ตัวละครสามธาตุด้วยกันก็คือธาตุน้ำ ธาตุไม้ และธาตุไฟฟ้านะครับ แต่ตัวที่สี่ล่ะ ก็ยังเป็นสล็อตที่ว่างอยู่ ผมเลยอยากลองหาตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ทำ damage เสริมได้ และหาความแปลกใหม่มาลองเล่นดูนะครับ ผมก็เลยไปเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามีคนใช้อายากะกับ Hyperbloom ด้วย แต่ด้วยความที่อายากะเป็นตัวละครห้าดาว ผมเลยอยากหาตัวละครสี่ดาวที่มันเล่นได้มาลองใช้กันดูครับ ผลปรากฏว่ามันใช้ได้ดีเกินคาดไว้มากครับ เพราะนอกจากการทำ Hyperbloom จะไม่มีปัญหาแล้ว ยังมีการ freeze ที่ช่วยทำให้มอนโจมตีใส่เราได้น้อยลงและลดการตายของเราลด damage ที่เราจะได้รับด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากเอาทีมนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นดูครับ ข้อสอง ทีม comp และเหตุผลของทีม สำหรับทีมที่ผมจะแนะนำนั้นแน่นอนว่าเป็นทีมตัวละครสี่ดาวเกือบทั้งหมด เพราะว่าผมมีตัวละครหลักพืชเป็นตัวห้าดาวตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ฟรีเนาะ ซึ่งตัวละครเนี้ยก็จะใช้เป็นชงหวิน ซิงชิว เอ็ม ซี พืช และชิโนบุนะครับ สำหรับผมเนี่ย ซิงชิว เอ็ม ซี พืช และตัวชิโนบุเนี่ยเป็นตัวสามัญประจำบ้านของ Hyperbloom สี่ดาวอยู่แล้ว เพราะว่าซิงชิวเป็นตัวแปะน้ำ off-field ที่ดีที่สุดแล้ว เอ็ม ซี พืชนั้นก็มีวงแปะพืชที่กว้าง แถมการแปะยังค่อนข้างถี่ ในขณะที่ตัวชิโนบุเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เป็นทั้ง healer แล้วก็เราสามารถที่จะบิ้วค่าความชำนาญธาตุล้วนได้เลย ส่วนตัวน้ำแข็งตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะเลือกเป็นชงหวิน เพราะเหตุผล สองสาม อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยคือ skill ของชงหวินเนี่ยจะเป็นการสร้างพื้นที่น้ำแข็งให้กับทีมเรา ซึ่งจะทำให้ทีมเราที่ใช้อาวุธเป็นดาบใหญ่ ดาบเล็ก หอก หรืออาวุธระยะประชิดทั้งหมดเนี่ยโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งทั้งหมดนะครับ นอกจากนั้นในเขตพื้นที่นี้เนี่ยจะมีความสามารถสองอย่างด้วยกันก็คือ อย่างแรกเลยคือเพิ่มความเร็วในการโจมตีของอาวุธระยะประชิดให้ แปดเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สองมาจากกลุ่มดาวที่สองของชงหวินนะครับ ก็คือการช่วยลด cooldown ของตัวที่ใช้ skill ในพื้นที่ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมองว่ามันจะช่วยเร่งในการใช้ skill ของชิโนบุ เพราะตัวชิโนบุนั้นการใช้ skill เนี่ยตัว skill จะอยู่ได้แค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าเรายังไม่มีกลุ่มดาวที่สอง การกด skill ของชิโนบุในวงของชงหวินเนี่ย ก็จะทำให้ cooldown เหลือแค่ สิบสองจุดเจ็ด วินาทีนะครับ หรือแทบจะไม่มี cooldown เลย ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นการช่วยลด cooldown ของ skill ชิโนบุและทำ Hyperbloom ได้มากขึ้นในทุกๆสอง rotation ของตัวชงหวินนะครับ แต่ถ้าเราใช้ Sacrificial Great Sword ก็จะได้ทุก rotation เลยนะครับ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อดีสำหรับตัวชงหวินเลย คือ skill ulti ของชงหวินเนี่ยใช้พลังงานแค่ สี่สิบ หน่วยเท่านั้น ทำให้เราสามารถ spam ulti ของชงหวินได้เกือบทุกๆครั้งที่เราทำ rotation วนเข้ามาเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการ boost damage ให้กับทีมเพิ่มได้ครับ และอีกข้อหนึ่งก็คือตัวชงหวินนั้นทำหน้าที่แค่การวางพื้นที่ให้กับเรา เพื่อที่จะทำให้เราตีเป็นน้ำแข็งเท่านั้นนะครับ ซึ่งการทำอย่างนั้นเนี่ยทำให้ตัวซิงชิว ชิโนบุ หรือแม้กระทั่ง เอ็ม ซี พืช สามารถมารับ heal ของชิโนบุได้เกือบตลอดเวลา เพราะสิ่งที่เราทำก็แค่ตีธรรมดาไปเรื่อยๆ เพื่อให้ ulti ของซิงชิวปล่อยดาบน้ำมาเรื่อยๆนั่นเองครับ ข้อควรระวังข้อเดียวสำหรับทีมนี้คือ เนื่องจากชงหวินเป็นตัวดาบใหญ่ ถ้าเราเอาชงหวินไปตีตัวละครที่ติดแข็งอยู่ จะทำให้เกิดปฏิกิริยา shatter และมอนจะหลุดจากการแข็งนะครับ ส่วนการเล่นของทีมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เริ่มต้นด้วยเอาชงหวินไปกด skill หลังจากนั้นก็สับตัวเป็นซิงชิว กด skill กด ulti เปลี่ยนเป็น เอ็ม ซี พืช กด skill กด ulti เพื่อทำ bloom แล้วก็เปลี่ยนชิโนบุมาทำ Hyperbloom โดยการกด skill นะครับ ถ้าตัวพื้นเราหมดเราก็วนทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตัวของ ulti ของชงหวินเนี่ยเราสามารถกดหลังจากเราวางพื้นน้ำแข็งได้เลยนะครับ ทีนี้จะเป็นการโชว์ตัวละครและวิธีบิวของผมนะครับ ตัวชงหวินนั้นไม่มีอะไรมากเลยครับ ผมก็จะบิวเป็น damage ปกติเลยเนาะ เพราะหน้าที่ของน้องเนี่ยมีแค่กด field กับกด ulti เท่านั้น สำหรับซิงชิวหน้าที่หลักก็จะเป็นการกด ulti ให้ได้ตลอดเวลา ก็จะทำเป็น damage แต่ว่าใส่นาฬิกาเป็นตัวของฟื้นฟูพลังงานนะครับ เอ็ม ซี พืชก็เช่นกัน หน้าที่หลักคือกด ulti ได้ตลอดเวลา ผมก็จะใส่นาฬิกาเป็นฟื้นฟูเหมือนกัน ส่วนของชิโนบุเนี่ยจะเป็นตัวปิดปฏิกิริยา Hyperbloom เพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นค่าความชำนาญธาตุล้วนเลยนะครับ อย่าลืมนะชิโนบุเนี่ยมันสามารถใช้ค่าชำนาญธาตุเป็นค่าฮิลได้ด้วยนะครับ ข้อสาม ข้อดีของทีมนี้ ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีของทีมนี้กันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือทีมมันค่อนข้าง flexible มากนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวนั้นใช้เวลาบนสนามค่อนข้างน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้เราสามารถเปลี่ยนตัวละครเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะก่อนที่จะใส่ Chong Yun เข้ามาเนี่ย ปัญหาหลักของทีมนี้เลยคือการที่ชิโนบุนั้นเป็นตัวละครที่ฮิลได้ทีละตัว และต้องใช้เลือดตัวเองแลกไปนะครับถ้าหากเรากดมาเป็นจังหวะสามช่าโป๊ะเชะพอดีก็จะโดนตีนมอนตายทันทีได้นะครับ ซึ่งพอมี freeze เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้การโดน damage เนี่ยน้อยลงไป หรือก็คือตายยากขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือผมมองว่าทีมนี้บิวง่ายและค่อนข้างถูกนะครับ เพราะหลักๆเลยทีมนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการ Artifact Set อะไรให้ยุ่งยากมากมายนะครับ Chong Yun ก็แค่ใส่อะไรให้มี damage มากที่สุด ซิงชิวกับ เอ็ม ซี พืชเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างบิวยากหน่อย เพราะทั้งสองตัวต้องกด ulti ให้ได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะ เอ็ม ซี พืชเนี่ยผมมองว่าการใส่ Artifact พืชก็เป็น Artifact ที่คุ้มค่าที่สุด เพราะจะทำให้ damage Hyperbloom เพิ่มขึ้นนะครับส่วนของชิโนบุเนี่ยก็ใส่เป็น อี เอ็ม ล้วนเลย รวมๆแล้วก็ไม่ได้เป็นการบิวที่ยากและลำบากเกินไป ไม่แน่นะครับ การที่เราไปคุย Artifact ที่เราอัพเอาไว้มาใส่ก็สามารถที่จะเล่นทีมนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและจบ Abyss ได้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นทีมที่ผมอยากแนะนำให้ลองเอาไปเล่นสนุกๆดูครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมี Chong Yun กันอยู่แล้ว และน้องก็เป็นตัวละครที่ปั้นมาเล่นอะไรแบบนี้ได้ และก็ช่วยทำประโยชน์ให้กับทีมได้พอสมควรนะครับ เลยอยากให้เพื่อนๆไปลองเอามาเล่นกันดูนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดอยากให้ผมแก้ไขในส่วนใดก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ หรือถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้ ผมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ หรือถ้าอยากเข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ย ตัวผมเองก็จะไลฟ์สดผ่านทาง Facebook หมีเหงา Channel อยู่เรื่อยๆนะครับ โดยผมเนี่ยจะมีไลฟ์เป็น สอง ช่วงก็คือช่วง สี่โมงครึ่งถึง หกโมงเย็น ผมจะไลฟ์เป็น Genshin Impact นะครับ และในช่วง สองทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่มเนี่ย ผมจะไลฟ์เป็นเกมอื่นๆที่ผมเล่นก็จะเป็นเกมเนื้อเรื่องในคอนโซลนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยเมาท์มอยกันได้เสมอเลยนะครับ ส่วนตารางไลฟ์เนี่ยผมจะลงให้ทุกๆต้นอาทิตย์นะครับ ว่าอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ยผมจะไลฟ์ยังไงบ้างเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ